ครับมาแล้วครับ กล้วยหอมมาแล้ว มาเพื่อนเล่นแต่เช้าเลยครับ แอบมาหาเพื่อนครับมาหาเพื่อนเล่นนี่ ครับ นี่ วิธีการเล่นนะครับ เล่นกับยางรถนะครับเล่นกับเพื่อนนะ มันจะเอาออกไม่ได้ มาคอยครับผมมาคอยแต่เช้าเลยครับวันนี้ ทนมากครับเพื่อนคนนี้ โมโห ขาหลังขาหลังขาหลัง แน่แน่แน่รู้จักเหวียงเลยครับ โอ้ ไปข้างนอกแล้วครับไปเล่นข้างนอกแล้ว นะครับออกสนามใหญ่ครับ ถนัดขาหลัง นะครับ นึกว่าฟุตบอลนะครับนึกว่าลูกบอลมั้ง เลี้ยง หลอกผักหวานไปเล่นด้วยครับ เตะดินทรายแล้วครับ นี่ นี่ ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง ไปแล้วเจอกัวลิแล้ว นี่ เติมแล้วครับ นั่นนะครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่มาแล้วครับเริ่มออกสเต็ปแล้ว กลัวไก่ไม่แย่งเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ขาหลังดูครับดู เลี้ยงได้เลี้ยงได้ ไปแอบครับผม พักก่อนพักก่อน นู่น เด็กคุณแม่ยึดไว้เอ้าแย่งกัน แย่งกันนะครับแย่งกันนะ แม่เอาของลูกมา เร็ว เสร็จกล้วยหอมโมโหแล้วครับโดนคุณแม่ยึดไว้นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอามาคืน คืนกล้วยหอมเลย เอา หมดแล้วมากวนพ่อควานแล้วครับเป็นนี่ เดี๋ยว ครับได้มาคืนแล้วครับได้มาคืนแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่แย่งอีกครับเดี๋ยวแม่แย่งอีกแน่ ไปแย่งกันแล้วครับผมไปแย่งกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับได้มาคืนนะครับ แบบเล่นครับแบบเล่นแต่เช้าเลยครับ เอา นี่คุณแม่บอกเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ เอาแย่งกันแย่งกัน นี่ดูคุณแม่เล่นอยู่ครับดูคุณแม่เล่นอยู่ กล้วยหอมเล่นด้วย ครับผมกำลังสนุกเลยครับโดนคุณแม่ยึดนะครับ คุณแม่ยึดของเล่น โอ้ยไปตามเลือดโตนแท้ <laughs> คุณแม่บอกพอแล้วพอแล้ว ยังไม่พอครับยังไม่พอ เล่นดินมั่งครับ เล่นดินทรายมั่งครับนี่ แมลงเยอะใช่ไหม แมลงเยอะใช่ไหมนี่ ทาแป้งสักหน่อยครับทาแป้งสักหน่อย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ มาทาแป้งก่อนแล้ว พวกควานจะไปถามดู ทรายเนาะครับ ให้น้องตีลังกาเล่นสักหน่อยเนาะครับผม ไปเจอดินทรายคงปวนกว่านี้ครับ <laughs> ไล่แมลงครับ หนูน้อยคมแดงครับ แอบทำอะไร แอบทำอะไรคนเดียว แอบเล่นคนเดียวบ่ ครับ เริ่มมีแรงอีกแล้วครับ นี่นักเลงขาหลังครับ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด็กน้อยมีความสุขครับได้เล่นนะครับเล่นตอนเช้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ